สวัสดีครับ ผมครุชาติผู้กเวนะครับ จากเพจ HiFi Number แปด นะครับ เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมีของเล่นมาฝากนะครับ มา unbox กัน นั่นก็คือลำโพงแบรนด์เก่าแก่จากประเทศอังกฤษนะครับ Monitor Audio นะครับ เขาพัฒนารุ่น Bronze Series นะครับ เป็น เจ็ดจี แล้วนะครับ ตัวอยู่ข้างผมนะฮะ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันว่าจะมีความสวยงามขนาดไหนครับหนึ่ง Unbox นะครับ ตัวนี้เป็น Bronze ห้าสิบ นะครับ เจ็ดจี นะครับ เป็นวางหิ้งหรือ Bookshelf นะครับ
อัดรูอากาศ
เมื่อเปิดออกมานะครับ ก็จะพบซองนะครับ คู่มือนะครับ แล้วก็ด้านขวาเป็นฟองน้ำสำหรับอุดนะครับ พอร์ต กรณีที่ตั้งชิดผนังมากแล้วเบสบูม นี่ครับ เดี๋ยวเรามาทำการ unbox นะครับ แกะ นี่ครับ อือหืออ่า ตัวสำหรับตัวนี้นะครับ Bronze ห้าสิบ นะครับ เจ็ดจี Bookshelf นะครับ วางหิ้ง ตัวนี้จะเป็นสีวอลนัทนะครับ ดูสวยงามมากนะครับ ชิ้นงานประณีตนะครับ เหมือนกันครับ Tweeter C-Cam นะครับ โดมทองที่เป็นเอกลักษณ์ของ Monitor Audio นะครับ พร้อมฐานที่เป็นหกเหลี่ยม Hexagonal นะครับ ลดเสียงสะท้อนนะครับ ทำให้เสียงเนี่ยมีโฟกัสที่ดีนะครับ ไม่ฟุ้งกระจาย ดอกเสียงกลางนะครับ เป็น C-Cam นะครับ ขนาด หก นิ้วเช่นกันนะครับ แล้วก็ดีไซน์ใหม่หมดนะครับ ไม่ได้ใช้จากรุ่นเดิมเลยนะครับ ด้านล่างโลโก้ Monitor Audio นะครับ สวยงาม ตัวตู้นะครับวอลนัท เดี๋ยวเรามาดูมุมด้านหลังกันนะครับ ออกแบบเป็น bass reflex นะครับ มีท่อระบายอากาศนะครับ แล้วด้านล่างก็เป็นขั้วต่อใบวายนะครับ ให้ความสวยงาม สังเกตนะครับ ด้านหลังก็จะเขียนชัดเจนนะครับ Bronze ห้าสิบ เจ็ดจี และอันนี้ครับ เป็นอีกความพิเศษหนึ่งของทาง Monitor Audio ที่เขาบอกว่าแผงหน้าเนี่ยเป็นไม้จริงนะครับ เราสังเกตจะเป็นลายไม้นะครับ เป็นเส้นๆนะครับ เพิ่มความแข็งแกร่งให้กับแผงหน้านะครับ ทำให้ลำโพงเนี่ยมีความนิ่งสนิทยิ่งขึ้น นั่นหมายถึงว่าเสียงแหลมกับเสียงทุ้มนะฮะ คุณจะได้ยินด้วยความชัดเจนแม่นยำมีโฟกัสที่ดีนะครับ ซึ่งก็เป็นอีกจุดเด่นหนึ่งของ Monitor Audio อยู่แล้วนะครับ ก็เรียกว่าผ่านพ้นไปแล้วนะครับสำหรับการ unboxing ตัว Bronze ห้าสิบ นะครับ เจ็ดจี รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ซึ่งเป็นลำโพง วางหิ้งหรือ bookshelf นะครับ ซึ่งจะเป็นตัวเริ่มต้นบนถนนสายดนตรีของใครหลายๆคนนะครับ เดี๋ยวรอรีวิวนะครับจากเพจ HiFinumber แปด อีกไม่นานเกินรอนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ